กล่าวสวัสดีสวีดัตกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Black Clover ใน x7game ครับ ซึ่งมีการเปิดให้บริการเมื่อวานนี้ ซึ่งเวอร์ชันตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับผมที่ผมเคยรีวิวเป็น 648 หยวน แล้วก็ตัวนี้ครับมีความแตกต่างก็คือจะมีการแจก 648 หยวนในทุกๆวันด้วยนะครับผมรูปแบบการเล่นเล่นยังไงนะครับผมมีตัวละครนะครับผมแบบทองบนเรียกว่าทองบนเหมือนกับไอเกม Seven Knights Rebirth กันแล้วกันมีทองเก๊นะครับผมแล้วก็ทองบน สังเกตได้เลยว่าไอ้พวกตัวทองบนเนี่ยมันจะมีภาษาจีนแล้วก็ตัวสีลุงๆอยู่นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเล่นกันแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังมองหาเกมที่ไม่ต้องเติมนะครับผมหรือว่าเติมน้อยๆนะครับผมเติมไม่กี่บาทไม่ถึง10 บาทก็คุ้มนะครับผมแล้วก็เหมือนกับตัวเราเป็นสุลต่านได้เดี๋ยวลองมาเล่นเกม Black Clover กัน เรามาดูรูปแบบระบบการต่อสู้เนื่องจากผมผ่านด่านไปแล้วเนาะซึ่งด่านมันผ่านไปต่อไม่ได้มันต้องการเลเวล35อ่ะไอพวกดันเลเวลเนี่ยเราแค่ไต่เนื้อเรื่องใช่ไหมไต่เนื้อเรื่องเสร็จแล้วเอ้ยเลเวลไม่พอทำยังไงก็มาที่สมุดตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเร่งความเร็วก่อนนะเนื่องจากผมผ่านด่านเคลียร์ด่านมันก็เลยเปิดเร่งความเร็วคูณ10ครับจะได้ไวๆเนาะมันก็จะมีแบบว่าเฮ้ยกดรับทันทีตรงนี้นะครับผมมันเป็นระบบ idle ไงเห็นไหมเราได้ของแล้วดังนั้นเวลาเราออกจากเกม AFK แล้วเราก็มากดของรางวัลเลเวลของเราก็จะมีการเคลื่อนด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้ของรางวัลดังนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นความเร็วอยากใช้เพชรด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยมันแจกฟรีใช่ไหมเพชรเราอู้ฟู่อยู่แล้วก็มากดใช้ตรงนี้นะครับผมจริงๆมันจะได้ไม่กี่ครั้งประมาณ3ครั้งต่อวันมั้งแต่ให้ทุกคนเนี่ยไปเปิดระบบพาร์ทนะครับผมเนื่องจากมันมีการแจกหยวนใช่ไหมไม่ต้องห่วงนะครับผมเราก็ไปจ่ายเพิ่มเติมได้ซึ่งไอ้ระบบตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยดันเลเวลของเราได้ไวมากยิ่งขึ้นแต่อันนี้ผมผ่านมาถึง จุดตันและมาดูใน dungeon รายวันนะครับผมเนื่องจากพลังผมเยอะเกินไปนะต้องรอทางด้านของระบบเลเวลไปเรื่อยๆก่อน <laughs> มอนมันจะได้โหดๆอ่ะเปิดไปด้วยใครเอ่ยนะครับผมโนเอลครับโจมตีหมู่ครับผมโอ้โหโคตรที่จะแรงครับแล้วก็จังหวะนี้ใครเอ่ยเจ้าหญิงหนามโจมตีไปครับปึ๊บยูโน่เก็บไปตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เจ้าหญิงหนามโจมตีไปครับตายนะครับผมแล้วก็โนเอลใช้ ulti เลยครับผมปึ๊บบึ้มเข้าไปโอ้โหจีดหายนั่นเอง <laughs> โคตรที่จะแรงนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยไอ้พวก dungeon มันก็จะมีพวก dungeon รายวันนะครับผมเหมือนกับทุกๆเกมใช่ไหมล่ะยังจะมีวัดใต้น้ำที่ให้เราเนี่ยได้ไปท้าทายนะครับผมก็มีหลายด่านมากเลยนะหรือจะเป็นไอ้พวกการฝึกเวทมนต์ตรงนี้นะครับผมก็ทำให้เราได้เศษแล้วก็ได้ตั๋วสุ่มอีกด้วยอ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมระบบเกมเนี่ยมันจะมีเป็นประมาณนี้ซึ่งเราก็จะมาพ่วงเกี่ยวกับทางด้านของการอัพตัวกันแล้วกันเนาะระบบอัปเกรดตัวละครเป็นยังไงแล้วก็จัดทีมยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่าครับซึ่งตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนก็ไปหาเลเวลมานะครับผมก็ตาม dungeon ก็มีอยู่แล้วนะครับผมก็อัพเรื่อยๆเนาะเวลาที่แบบมันถึงคอขวดอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มีไหมสักตัวมันจะมีทำลายขีดจำกัดแล้วมันก็จะมีการใช้ไอเทมนะครับผมในการทำลายไม่เป็นไรหาจาก dungeon ได้เนาะเอาเป็นว่าเลเวลเนี่ยมีประมาณนี้ ง่ายๆครับแล้วก็ต่อไปครับก็คือในเรื่องของอุปกรณ์อันนี้อุปกรณ์เราหาได้จาก Artifact หรือว่าหาได้จากการซื้อแพ็คก็ได้ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันมีการแจก 1,000 หยวนทุกๆวันเนาะก็ไอ้1,000 หยวนตัวนั้นเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์เทพๆก็แล้วกันมันก็จะมีแพ็คเติมอยู่แล้วก็อย่างที่3ก็คือจะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดดาวก็จะมีการใช้ตัวละครซ้ำครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะมีการกินจอมเวทธาตุน้ำ2ตัวเดี๋ยวผมจะลองให้ดูกันแล้วกันเนาะเอาหมอตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นตัวละครทองล่างด้วยผมไม่ได้ใช้แน่นอน <laughs> แล้วก็ชามี่เอาชามี่ไม่มีชิบหาย <laughs> เอาเป็นว่ามันจะอัปเกรดประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่มันกินชามี่ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ถัดไปนะครับผมมันก็ไม่ได้กินเฉพาะยูโน่นะมันกินตัวละครอื่นได้ครับแบบนี้ ก็อัพดาวไปเรื่อยๆครับด้านนี้ดาวแดงก็ไปทำตัวละครอื่นที่มันเป็นธาตุสีเขียวให้เป็นดาวแดงก่อน ประมาณนี้ทุกคนก็สังเกตดูจากตรงนี้กันละกันเนาะแล้วก็เรื่องดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากครับเวลาเราจะเคลียร์นะครับผมตัวละครยังไงสุ่มตัวละครแล้วเฮ้ยกระเป๋าเต็มเรามาดูที่ระบบตรงนี้นะระบบวัดนี่ครับผมก็จะเห็นได้เลยว่าเราเนี่ยสามารถเลื่อนขั้นตัวละครแบบไอ้พวก SR ธรรมดานะครับผมเราก็จะมีการกิน4ตัวกดเลือกไปเลยยืนยันเราก็ผสมไปเรื่อยๆครับให้มันได้ดาวตามกำหนดแล้วเราก็ไปใช้ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นของดาวแต่ละตัวที่เราใช้เป็นตัวหลักประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ระบบการเสียสละนี่ก็คือย่อยไปเลยนะอย่างเช่นตัวละคร R เนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเราจะเสียสละครับผมปุ๊บคลิกทีเดียวแล้วก็เสียสละเห็นไหมอันนี้ก็จะได้แก่นทะลวงขั้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้น้ำยาอัพเลเวลด้วยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผมเวลาช่องกระเป๋าคุณเต็มก็มาแก้ไขโดยจากตรงนี้เนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็คือระบบแปลงแปลงคืออะไรแปลงก็คือการย้ายตัวละครครับอย่างเช่นเรามีตัวละครเลเวลสูงๆนะครับผมปุ๊บแล้วเราก็เอาอีกตัวละครหนึ่งมามันก็จะเป็นการย้ายตัวไปอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การย้อนกลับครับการย้อนกลับก็คือถ้าเกิดว่าเฮ้ยตัวละครไหนเราไม่ได้ใช้แล้วเราอัพดาวไปเสียดายเราสามารถเอาเข้ามาตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อที่จะย่อยออกมาเนาะอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเอาชาล็อตออกมาปุ๊บมันกดได้แล้วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้แบบไอตัวธาตุลมนะครับผม2ตัวกลับคืนเนาะเราก็จะได้เป็นทางด้านของชาล็อต สิ่งที่เราอัพไปก็จะได้คืนมาอีกด้วยแต่เลเวลเนี่ยเราต้องไปย่อยในหน้าหลักการอัพตัวอีกทีหนึ่งนะดังนั้นมันจะย่อยเพียงแค่ระบบดาวเท่านั้นดังนั้นไอ้ระบบวัดเป็นเกี่ยวกับดาวเนาะดังนั้นแยกกันครับผมแล้วก็จะมีการเสีย100เพชรครับไม่ต้องซีเรียสเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่แพ็คเด้งแล้ว <laughs> แพ็คเด้งเป็น128หยวนอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราจะต้องใช้เงินซื้อไหมไม่จำเป็นครับผมปุ๊บเรากดซื้อได้เลยผมเหลืออยู่ที่ประมาณ768หยวนตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าX7 Game เขาจะไม่ได้มีการแจกหยวนจากตรงนี้แล้วนะให้ทุกคนมาสังเกตในระบบเกมเอากันแล้วกันซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะแจกตรงนี้คุณเห็นไหมรับสิทธิประโยชน์ออนไลน์เป็นรูปตัวตรงนี้กดเข้าไป1ทีครับเห็นปะมันก็จะมีการแจก 1,000 หยวนทุกๆวันแต่วันแรกเนี่ยเราจะได้ 2,000 หยวนเลยนะแล้วเขาก็บอกว่ากลับมาในวันพรุ่งนี้ก็รับใหม่อีกดังนั้นหยวนเติมเกมเนี่ยมันจะไม่เข้าไอ้ตรงนี้แล้วนะครับผมมันจะมาอยู่ในที่ตัวเกมแทนเนาะเราก็มากดรับไอ้ตัวนี้มันเป็นสกุลเงินแรกสกุลเงินแบบแทนเงินสดอะพูดง่ายๆประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากได้แพ็คอะไรเราก็เปิดหาเลยครับปุ๊บอย่างเช่นผมจะเปิดหาตรงนี้ เดี๋ยวนะมันมีแพ็คไอ้คุ้มๆไหมวะเนี่ย <laughs> อันนี้ผมซื้อไปหมดแล้วนะปึ๊บ เดี๋ยวขอดูแพ็คก่อนอ่ะเอาเป็นแพ็คนี้ก็ได้นะครับผมที่มันเป็นแพ็คเด้งเนาะกดเข้าไปหนึ่งทีเห็นไหมชำระง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มีการใช้หยวนครบแล้วนะครับผมเราก็กดมาที่ตรงนี้ครับปึ๊บเดี๋ยวผมให้ดูนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเติมเนี่ยมันเติมถูกมากๆเลยนะมันจะเป็นการลด 99% เพราะฉะนั้นเราจะได้จ่าย12หยวนเท่านั้นเองครับแล้วมันก็อันนี้มี X7 Game Pass ของผมนะก็ เอาออกก่อนนะครับผมไม่เกี่ยว <laughs> โอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนอกจากนี้ก็จะมี skin ด้วยนะครับผมมีการแจกตัวละครโนเอลเนาะ login วันที่2ได้โนเอลครับซึ่งภารกิจตรงนี้เนี่ยผมยังไม่เสร็จถ้าเกิดว่าเสร็จเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ไอ้ skin ของโนเอลเมื่อเสียดายนะครับผม <laughs> อยากได้ว่ะ skin โนเอลเป็นยังไงเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมปึ๊บแล้วก็ใส่มาโอ้โหเป็นยังไง skin โคตรแจ่มนะครับผมสำหรับเกมนี้นี่นะครับผมโนเอล แล้วก็จะมีแอตตาแอตตาก็มีนะครับผมซึ่งแอตตาตัวทองบนตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมี skin เป็นร่างนี้อ่ะมันก็สามารถเติมได้มันมีแพ็คอยู่ผมจำไม่ได้อ่ะมันอยู่ในกิจกรรมตรงนี้แหละไปหาเอากันแล้วกัน <laughs> โอเคแล้วก็ทีนี้เราไปสุ่มหาตัวละครดูกันดีกว่าก่อนที่เราเดี๋ยวจะไปสอนดาวน์โหลดกันเนาะอันนี้เป็นทางด้านของตู้ยามินะครับผมจะมีการใช้ตั๋วดำเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้แต่ว่าผมยังไม่อยากใช้ทีมมืดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาใช้เป็นทีมปกตินะครับผมมาลุ้นออกตัวทองบนครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าค่าแอนิเมชันขออนุญาตติ๊กออกก่อนละกันนะครับผมปุ๊บเอ้า อ๋อโอเค bug <laughs> เรามาดูกันนะครับผมจังหวะนี้เราจะได้ตัวละครหรือไม่ปึ้ง2รอบตุ้มเข้าไปครับผมได้เป็นทางด้านของตัวละครอร่อยนะครับผมนี่แหละ <laughs> ตัวละครอร่อยครับไม่ใช่ทองบนนะอันนี้ก็อร่อยแซ่บเลยเอาไปหาให้ตัวละครแบบที่เราใช้หลักๆอ่ะแดกไปเลย <laughs> แล้วก็ไปต่อไปครับผมเมื่อกี้ไม่ได้ตัวละครตัวละครอย่างเซลลี่ออกมาครับผมเซลลี่ก็ไม่ใช่ตัวละครทองบนแล้วก็เป็นรุ่นพี่นะครับผมรุ่นพี่เขาก็ยังไม่ใช่ทองบนครับตัวละครประเภทพวกนี้เนี่ยแซบหมดเลย <laughs> โคตรแซบเลยอ่ะฮึบ ทองเก๊แบบนี้นะครับผมได้เป็นทางด้านของเจเมเลโอนานะครับผมเป็นตัวทองบนด้วยเนี่ยมันจะเขียนว่านิวเคลียร์หัวใจตัวละครตัวนี้คือตัวละครทองบนอ่ะแอตตานะครับผมอันนี้แอตตาตัวละครทองล่างครับตัวละครแซบพูดง่ายๆแนะนำถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นแอตตาไปเล่นตัวทองบนดีกว่านะเนื่องจากแอตตาตัวนั้นเนี่ยเวลาฆ่าแล้วเขาจะได้ไหลนะครับผมตึงๆฮึบ สีทองมาอันนี้ได้เป็น ใครวะเนี่ยจำชื่อไม่ได้ <laughs> ไอ้แล้วตัวนี้ตัวกากครับผมไม่ใช่ตัวทองบนอีกแล้วกดข้ามไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแม่งไม่ออกเลยเอ๊บมาดีๆเฮ้ยเกลือเกลือเริ่มเกลือแล้วเอ๊บ เฮ้บโอ้โหเกลือ เกลือจนวินาทีสุดท้ายนะครับผมระบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้แบบตัวละครไก่ๆกิกกี้มาแล้วก็เอามาแซบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถแซบได้ไหมรู้สึกว่าตัวละครซ้ำผมยังไม่ค่อยมีเยอะมันแซบก็ไม่ค่อยได้เอ้ยได้อยู่นะครับผมนี่ปุ๊บแล้วก็ตัวนี้เราต้องไปปั้นดาวแดงมาอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าต้องไปปั้นดาวแดงมาใช่ไหมเราปั้นตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะไปไอ้ระบบวัดที่ผมเนี่ยสอนไปก็ได้เนาะธาตุน้ำใช่ไหมมันต้องการตัวเดียวเราจะเลื่อนขั้นเป็นดาวแดงก่อนก็กลับมาที่ไอ้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ แซบนะครับผมแซบตัวนี้แซบน้องเกรไปก่อนครับให้มันเป็นดาวแดง วิธีการเล่นครับผมแบบนี้แล้วเราก็กลับมาที่โนเอลครับโนเอลก็จะใช้ตัวละครแซบนะครับผม3ตัวจากนั้นก็จะเป็นแซบดาวแดง แล้วก็กลายเป็นโคตรแซบครับผมปื้ม3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปลดทางด้านของทักษะออกมาด้วยเป็นไงโคตรแจ่มต่อไปครับผมก็จะมีการกินโนเอล1ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีการใช้ตัว SR ที่เป็นธาตุน้ำ2ตัวจากนั้นก็จะเป็นตัวละครแซบที่เป็นดาวแดงธาตุน้ำนะครับผม1ตัวจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบทางด้านของเกม Black Clover ครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเล่นแบบชิลๆนะครับผมมีตั๋วแจกออนไลน์ประมาณ 1,000 หยวนทุกๆวันเนี่ยก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมลิงก์โหลดเนี่ยก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วหลังจากที่เรากดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตรงนี้เลยครับนี่อันดับ4ในการดาวน์โหลดเนาะกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับผมใครเป็น iOS ก็ดาวน์โหลดตามใครเป็น Android นะครับผมดาวน์โหลดตามนี้ส่วนใครที่เป็น iOS นะครับผมก็ไปหาวิธีดาวน์โหลดโดยการพิมพ์สอนโหลดเกมผ่าน x7game มีช่องพี่ดันตี้สอนอยู่นะครับผมซึ่งวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็การเข้าเล่นของ iOS เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมในทุกๆเกมเนาะไปดูศึกษาวิธีการดาวน์โหลดเอากันแล้วกันส่วนสำหรับใคร Android ก็กดดังนี้ครับซึ่งจริงๆผมโหลดไฟล์ไปแล้วมันจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เนาะแต่ก็ดาวน์โหลดอีกครั้งให้ดูกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็ทำการกดเปิดไปเลยนะครับผมหลังจากกดเปิดก็กดติดตั้งไปเลยนะครับผมแบบนี้เราต้องติดตั้งเป็นทางด้านของ store ที่ชื่อว่า x7game ก่อนกดเข้าไป1ทีครับผมจากนั้นให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ที่ช่องค้นหาครับว่า Black Clover นะครับผมแบบนี้ปุ๊บ ได้แล้วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะจากนั้นก็ทำการกดติดตั้งไปได้เลยนะกดติดตั้งแล้วทุกคนก็กดเปิดทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมก็คือ มันเข้าเล่นไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะมีแจ้งเตือนว่าอะไรนะ เส้น network ไม่เสถียรหรือว่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับผมเอ้ยไม่ดิภูมิภาคของคุณไม่รองรับเนาะเนื่องจากมันเป็นทางด้านของเกมจีนแต่ปกติมันก็เล่นได้ทุกเกมแหละแต่ว่าไม่รู้ทำไมว่าเกมนี้เนี่ยมันมีปัญหาใช่ไหมล่ะผมก็มีวิธีแก้นะครับผมง่ายๆคือมันต้องใช้ VPN ครับแล้วเราไม่ต้องไปโหลดจากไหนไกลเลยเนื่องจากทางด้านของ X7 Game เนี่ยเขาแถม VPN ให้อยู่แล้วเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมรอเข้าเกมก่อนปุ๊บ ทุกคนอยากล็อกอินผ่านทางอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Google Mail นะหรือทุกคนอยากใช้วิธีไหนก็แล้วแต่นะครับผมกดเข้ามาตรงนี้1ทีนะครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณภูมิภาคของคุณไม่ให้อยู่ในบริการอะไรสักอย่างกดเข้าไปที่ Booster ครับผมจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับผมลองดูเนาะยังไงมันก็เป็นทางด้านของ VPN หมดเลยแหละแล้วก็ทำการกดเปิดใช้งานได้เลยตัวไหนใช้ไม่ได้ก็ทำการตรวจจับใหม่เนาะปึ๊บ แล้วก็รอเปิด VPN สักครู่ครับ นี่ถ้าเกิดว่าเปิดเรียบร้อยแล้วจะเป็นประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการกดคลิกเข้าไปที่ Black Clover ที่มันอยู่ซ้ายมือครับผม มันก็จะเป็นการเด้งเข้าเกมเนาะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเป็นประมาณเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ทุกคน